วิธีการเข้าแอป อ้ายฉีอี้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็เปิดแอปเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็กดเลื่อนลงมาคำว่าลงชื่อเข้าใช้ กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยครับ กดคำว่าล็อกอินด้วยอีเมลและโทรศัพท์นะครับ กดล็อกอินได้เลย แล้วก็เปิดรูปตานะครับ เปิดรูปตาเพื่อจะได้เห็นรหัสผ่าน แล้วก็ก๊อปรหัสที่เราได้มาครับ ก๊อปอีเมลข้างบนให้ชิดทั้งซ้ายและขวานะครับ ให้ชิดกันเลย ก๊อปข้อความ ก๊อปวางลงได้เลยครับ แล้วก็อันล่าง และอีกรอบนะครับ กดผิด ทำเหมือนเดิมได้เลย ให้ชิดขวาแล้วก็ซ้ายนะครับ ก๊อปวาง แล้วก็อันล่างก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ให้ชิดกันทั้งซ้ายและขวา เรียบร้อยครับ เข้าแอป อ้ายฉีอี้ ได้แล้วครับ